อร่อยมากมันเหมือนไม่นี่เลยพ่อ
มัน
ไม่เคยกินไทยอร่อยอร่อยขนาดนี้อะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวทุบอีกนี่
เป็นนมก่อน
But you want to eat this?
อร่อย นี่เค็มปลาร้าเลยนะ พ่อลองชิมดิปลาร้าเค็มที่ไหน
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
อืม
มันเผ็ดมาก แล้วเป็นคนชอบ มีใบมะกรูดนะชอบใส่ ระหว่างนี้แคนยังไงพ่อ แคน
มาก
ถ้าไม่หนักมากก็รับรองพักไม่คืนแล้วไปต่อ
เนี่ย
เป็นผักชีลาวแบบ
ไปกินนิดเดียว ไม่รู้ทำไม
บี้สลัดเอ้ย เบบี้อะไรนะ
ใช่ไหม
แม่เอาไปต้มแบบ10 นาที ฮะ
น่าจะใกล้เขา สระบุรีเสียงฝนกระหน่ำนะครับคืน
อาทิตย์นึงแล้วเนี่ยตั้งแต่มะมา
โต๊ะ
ใช่ปะ
ตั้งแต่โต๊ะมาใช่ ตกตลอด โต๊ะมาก็ตกแรงเลย
แต่สีมันแบบน่ากลัวแต่ไม่เผ็ดเลย
ไม่เผ็ดเลย มีความสามารถกว่านั้นอ่ะ แม่อยากให้ไปเรียนคลาสที่เป็นอินเตอร์ภาษาอังกฤษแต่ก็ต้องดูราคา
ลองไปเล่นกันนะ กินนี่
แล้วเจอกันใหม่นะคะ